แกงส้มปลาหมึกไข่พี่น้อง วิธีการผสมเครื่องแกงขั้นตอนการทำไปเลยกันเลยพี่น้อง
เข้าครัวกับบ่าวลาววันนี้พี่น้องไปเลยทำอะไร
บ่าวได้ปลาหมึกมานะแม่ค้าทำให้เสร็จแล้ว บ่าวเตรียมเครื่องแกงส้มไว้แล้วพี่น้องนะเดี๋ยวก็แกงใส่ผักแช่ซิมกับแครอทนะสองอย่างพอเครื่องแกงบ่าวชายดีปลีสดกับดีปลีแห้งนะตามชอบพี่น้องเออกระเทียมไทย15กลีบหอมแดงเล็กมั่งใหญ่มั่งประมาณนี้พี่น้อง ขมิ้นสักแงงพี่น้องนะบ่าวใส่เกลือไปพอประมาณก่อน สัดส่วนนี้ปลาหมึกครึ่งกิโลพี่น้องเออ ทีนี้เรามาใส่เคยชวนพูนพูนพี่น้อง เครื่องแกงส้มที่ตองพันนีพี่น้อง ให้เครื่องคลายกลิ่นพังก่อนพี่น้องนะบ่าวก่อยมาเติมน้ำแกง ล้างครกสักนิดกัน เครื่องแกงอ้อมเลยพี่น้องนะ น้ำแกงซี่ช่วยจังพี่น้องเอ้ย วันนี้มีผู้ช่วยครับมีคนช่วยทำผักให้พี่น้องเอ้ยบ่าวปรุงรสเพิ่มกับน้ำส้มขามเปียกพี่น้องนะ1 ทัพพี น้ำปลาพี่น้องพอประมาณปรุงรสตามชอบเลยพี่น้องนะเคยใส่อะไรเท่าใดใส่แครอทไปก่อนพี่น้องนะมึกมันสุกเร็วพี่น้องเออคลักคลักเลยพี่น้องเออทีนี้บ่าวใส่มึกไปเลย ผักก็ตามลงไปเลยพี่น้อง ให้มันสุกพร้อมๆกัน ก็ได้ผักจมๆนิดพี่น้องเออ ทีนี้บ่าวราดน้ำส้มนาวปิดท้ายพี่น้อง กาเซ็ตเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาชิมเลยแล้วคิดลาวพี่น้อง <coughs> น้ำแกงร้อยกาดพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกเต้ยแต่ตัวมันไม่ใหญ่นะ ได้แรงออกพี่น้อง จัดจัดเคยไม่มีกับข้าวที่ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมกับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเราพี่น้องเออฝากกดไลค์กดใจฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันกดยังไม่ติดตามที่พี่น้องนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องวันนี้บ่าวลาไปก่อนสวัสดีครับ